แต่จิตมันเสพอารมณ์ แล้วจิตก็ไม่ตาย สมมติว่าเรามีอายุหรือว่าเราเกิดลมหายใจจากไปเนี่ยเขาเอาร่างกายเราไปเผาเนี่ยมันก็เสื่อมสลายไป แต่ว่าจิตไม่ตาย จิตไม่ตายจิตมันก็จะไปหาที่เกิด ไปตามกรรมที่ทำไว้นะครับ เหมือนอย่างนี้เหมือนเคยได้ยินหรือเปล่าเนาะทฤษฎีโอ่งสองใบ ห <laughs> ลวงพ่อผม เคยพูดให้ฟังท่านบอกว่า ทฤษฎีโอ่งสองใบเนี่ยหมายถึง คือเรามีโอ่งอยู่สองใบไงใบหนึ่งมันโอ่งเปล่าสองใบเนาะใบหนึ่งอ่ะใส่แมวไว้ แมวเอาไว้ในโอ่งแล้วก็ปิดฝาไว้อีกใบหนึ่งก็คือไม่มีอะไรเป็นโอ่งเปล่าๆ ปิดฝาไว้ ก็ เอาค้อนมาทุบโอ่ง ทั้งสองใบเริ่มที่ใบแรกก่อนทุบใบแรกทุบโอ่งใบแรกที่มีแมวปึ้ง โอ่งพังแตกถามว่ามันจะมีตัวอะไรออกมาจากโอ่งใบแรกไหมใบที่มีแมว มันมีครับมันมีแมว แมวกระโดดออกปุ๊บออกมาเลยเพราะว่าในนั้นมันมีแมวอยู่ไงถามว่าแมวมันจะไปไหน ไม่ต้องจะคือเราไม่ต้องไปตามดูมันจะไปไหนก็ไปเรื่องของมันไม่ เราไม่จำเป็นต้องตามไปดูไปรู้มันมันก็ไปตามเรื่องของมัน นี่โอ่งใบที่มีแมวเนี่ยถ้าเปรียบก็เหมือนพวกเราอ่ะเหมือนผมเนี่ยเหมือนพวกเราทุกคนนะเนาะ จิตปุถุเหมือนคนปุถุชนทุกคนพอตายแล้วมันจะมีตัวอะไรไม่รู้มันออกไปหาที่ที่มันอยู่นะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งก็คือ โอ่งเปล่าเนี่ยพอทุบปุ้งแตก ถามว่ามีอะไรมันจะมีอะไรออกจากโอ่งใบที่ไม่ได้ใส่อะไรไหม มันไม่มีนั่นแหละคือจิตคือพระอรหันต์พระเรจ้าพระอรหันต์ที่ท่านสำเร็จ ดับทุกข์ได้แล้วอ่ะก็จะมีตัวออกไป เพราะนั้นเราอย่าประมาทตราบใดที่เรายังไม่ หมดทุกข์เนาะ ปฏิบัติจนสำเร็จเนี่ย มันก็ยังมีภพชาติเป็นที่ไปอยู่ แต่คราวนี้ภพชาติ ที่เขาว่า31ภพภูมิเนี่ยความ31ภพภูมิตายแล้วไปเกิดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยสวรรค์ นรกเปรตอสุรกายเป็นพรหมเป็นอรูปพรหมเนี่ย ถึงมันจะมีอยู่จริงมันก็พิสูจน์ยาก เพราะอะไรเพราะว่ามันเอามาให้ดูไม่ได้ เหมือนมีก็ถามว่า พรุ่งนี้มีไหม เราก็รู้นะพรุ่งนี้มี แต่ถ้าเกิดบอกว่าไหนเอามาให้ดูหน่อยสิมันไม่ได้ไง ของพวกนี้มันเป็นปัจจตังนะครับ ตายแล้วเกิดหรือว่าตายแล้วสูญเนี่ย พุทธเจ้าท่านบอกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งสองความเห็นเลย จริงๆเนี่ยท่านให้เน้นที่ปัจจุบันเป็นหลัก เพราะว่า เราจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ก็ตรงที่ปัจจุบัน นะครับ พรุ่งนี้มีไหมรู้อยู่ว่ามีแต่เอามาดูไม่ได้ภพชาติหลังจากตายแล้ว ร่างกายแตกดับไปแล้วเนี่ยมันมีไหม มันก็มีอยู่นะแต่เอามาดูไม่ได้เพราะนั้นการที่เราจะพิสูจน์โดยที่เราจะเอาสิ่งเหล่านี้มายืนยันให้มันเห็นชัดๆเป็นรูปธรรมเนี่ยมันทำไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนเนี่ยก็ท่านสอนให้รู้ที่ปัจจุบันมันจะมีภพชาติอีกแบบหนึ่งที่เกิดในใจเรา นะครับภาวะของภพที่เกิดในใจเราเนี่ยอันนี้เราสามารถพิสูจน์และเห็นได้ทำไมต้องให้เราเห็นตรงนี้เพราะว่ามันจะได้ยืนยันไง ว่า ภาวะของภพเนี่ยหลังจากตายแล้วมันก็เหมือนกับภาวะของภพที่อยู่ในใจเราขณะนี้แหละ ภาวะของภพที่เกิดในใจเนี่ยก็คือ การปรุงแต่งความปรุงแต่งในใจเราตามความอยาก เราอยาก มันมีตัณหาสามเนาะเหตุให้เกิดทุกข์อะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ยมันเป็นตัวทำให้เราไปเกิดเพราะนั้น เกิดหลังจากเราตายแล้วเอาไปเผาเนี่ย มันไกลตัว แล้วมันเอามาดูยืนยันไม่ได้ มีแต่เขาว่ามามีแต่คนนู้นว่าคนนี้ว่านะครับแต่เกิดในใจเราเนี่ยเกิดความปรุงแต่งในใจเราตามความอยากเนี่ย บางทีเราโมโห ขัดใจ ปรุงแต่งจนแบบขาดสติกลายเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกายเป็นเปรต เป็นเทวดาเป็นมารเป็นพรหมเนี่ยเราจะรู้ เราจะสังเกตถ้าเกิดเราสติเรามั่นคงแล้วจะสังเกตเห็นสิ่งที่เกิดในใจเราเนี่ยความปรุงแต่งที่เกิดในใจเนี่ยมันเกิดภาวะของภพขึ้น คราวนี้ ถ้าเราแก้ปัญหาภาวะของภพในใจที่เราเห็นชัดๆในปัจจุบันได้เนี่ย ภาวะของภพที่เกิดหลังจากเราตายแล้วเนี่ย มันก็จะคลี่คลาย ยิ่งเราสามารถ สลายภพชาติในใจเราได้เด็ดขาดเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงการเกิดอีกต่อไปเลยเพราะว่ามันถูก ปัญญาความรู้แจ้งเนี่ยสลายภพชาติออกจากจิตเราหมดแล้ว